ถ้าไม่นับปรากฏการณ์ความรักนักเทนนิสมือเก้าของโลกและผู้หญิงที่งามที่สุดในจักรวาลภราดรศรีชาพันธ์และนาตาลีนั้นนี่คือคู่รักกีฬาบันเทิงที่ฮือฮาที่สุดห้าปีก่อนนี่ญาติผมคุณชิงชัยเปิดร้านอาหารที่อลังที่สุดในไทย แล้วก็ตอนนั้นผลงานฟุตบอลไทยก็สุดปังแต่ความเป็นกีฬาบันเทิงของเราอยากมีช็อตเด็ดมากกว่าแค่สำสตาร์อะตอนนั้นเห็นคุณเมพิชปลื้มนักบอลตัวนิดก็เลยจัดไปโชว์รวมมิตรฮะสัมภาษณ์คุยบอลทานข้าวเปิดหัวใจออกเดทกันในโชว์โชว์เดียวไปเลยนี่แหละตัวตนแชมป์พีพลต้มยำน้ำข้น รู้จักกวินเลย
รู้จัก รู้จักค่ะ
กวินเนี่ยมีดีที่บินได้
เหมือนเพนกวินยืนอยู่ตรงโกแล้วก็ก็บินได้ด้วยเลย
แล้วก็
น่ารักดีค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ซิกแพคสวยที่สุดในประเทศ
อ๋อ มีมีเพื่อนบอกให้ถ่ายซิกแพคส่งไปให้ด้วย
นี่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 เขาเขาโสดอยู่นะฮะ
สวยอยู่เหรอคะ
งั้นเดี๋ยว
ถ้างั้นโชว์ซิกแพคได้ไหมคะ
ถ้าพี่เมย์โอ้ โหแล้วขอตั้งนาน อ่ะ
อ่ะเป็นคนถ่ายแล้วกันไม่ไม่กลัวเอาเหรอคะอ่ะอ่ะ
คุณถ่ายดิคุณถ่ายเลย อ่ะเอาเลยเอาเลย
โอเค ดูดูได้เป็นแบบผู้หญิงที่โชคดีนะ
เจ ไปให้กวินเป็นเป็นพระเอกบ้างอ่ะกวินไปโชว์ซิกแพคกับ เมพิชนาธสิ อยากเห็นเยอะแค่ไหนครับ
เอาแล้วแต่เขาสะดวกดีกว่า
ก็วัดใจกันเลย
อ่าใจแค่ไหนคะเออ
โอ้โหโอ้โห
สะดวกเยอะ
ถอดแจ็คเก็ตก่อนไหมถอดแจ็คเก็ตก่อนถอดแจ็คเก็ต
ทีกับผู้หญิงเนี่ยโคตรไวเลยพี่
ก็ถูกแล้วนะครับถ้าเขาถอดให้คุณนี่ก็ผิดปกตินะครับ เดี๋ยวคุณเมย์ลอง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 ไปดูในภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอ่าน
โอเคค่ะ ไม่
โอ้โหอ่ะแดงเลยโอ้โห
เขิน
โอ้โหอ่ะคุณเมย์ลองตัดสินสักนิดนึงอ่ะกวินเป็นไงฮะ
ให้ดูจริงๆเหรอโอ้โหเขามีซิกแพคจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้
ผมว่ามีแปดแผล
แล้วแชมป์ล่ะคะ
ผมผมเอ่อเก็บไว้ให้คนสำคัญผมดูคนเดียวครับผม
นี
นี่ รอด
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของจริงนะถ้าผมโชว์ต้องโชว์ก่อนกวินเพราะว่าถ้าเกิดโชว์หลังกวินนี่ผมตายได้นะฮะอ่าแล้วเมสซี่เจเป็นไงฮะหน้าตาตอนนี้เขาเป็นผู้ชายที่เรียกว่า ดังกว่าพระเอกกรี๊ดดังกว่านักร้องณตอนนี้วิเคราะห์น้องชายผมหน่อยฮะ
เป็นวันที่ผมที่จะอายที่สุดครับผม
ที่อะไรนะครับ
อายครับ
อายนะฮะเมย์สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดค่ะ
จริงๆความสูงก็ไม่ใช่อุปสรรคคือเขาก็มาปรึกษาผมว่าเออถ้าเขาจะไปจีบนางแบบหรือว่านางเอกเนี่ยเขาสูงว่าหกสิบเซน มันจะมีปัญหาไหมไหนน้องไหนไหนน้องยืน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 ให้ดูสักนิดนึงได้ไหมฮะ คุณแม่คุณแม่ ยืนแป๊บนึงนะฮะคุณแม่คุณแม่ลองยืนให้ผมดูสักนิดนึง
ค่ะ
เฮ้ย
โอเคโอเค
โอ้ โอ้อ่ะน้องอ่ะน้อง
มันก็เนี่ยวางแขนได้สบาย
อยากจะถ่ายรูปนี้ให้ไวเลยครับ
อ่า
อ่าจัดไปจัดไป
เซลฟี่เซลฟี่ไหม
โอ้โหเจฮะ
โอ้ โหผมโคตรพิเศษเลยอ่ะ
อันนี้ฝีเท้าแต่ละคนใกล้เคียงกันเขาเป็นทีมชาติหมดเลยวันนี้จะให้มีโอกาสได้คุยกับสาวสวยจะจะจะจีบจะทักทายภายในเวลาสักสามสิบวิและสุดท้ายจะให้คุณเมย์ลงมติดูว่า คนไหนน่าสนใจ เราจะไล่จากคนที่พูดน้อยสุดแล้วกันเพื่อไม่เป็นการกดดันเขาซึ่งก็ทำเป็นแกล้งหลับไปเรียบไปเรียบร้อยแล้วจะถามอะไรก็ได้ จับเวลาหน่อยนะหนึ่งนาที เอ็ม อ่ะดูวิธีจีบหญิงแต่ละคนอุ้ยสนุกนะเนี่ยรายการนี้สามสองหนึ่ง action
พี่เมย์บอกโสดใช่ไหมครับ
โสดค่ะ
ก็ถ้าโสดผมก็ จะลอง ศึกษาดูใจไหมครับ
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
ทุกอย่างครับผม
โอเคโอเคเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออนี่นี่เล่นกองหลังหรือกองหน้าครับบุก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 นะฮะ
ก็ แล้วพี่จะไม่พูดอะไรกับผมเลยครับ
เราชอบผู้หญิงแก่กว่าไหมคะ
ได้ครับชอบครับไม่ชอบเด็กกว่าไม่ชอบเด็กกว่าก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอออ๋ออย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคคุยกันได้
อื มผ่านผ่านไป
หมดเวลาค่ะ
โอ้โห เล่นกองหลังจีบเหมือนกองหน้า
อืม
ตรงตรง
อันนี้ให้กี่คะแนนครับเต็มร้อยให้กี่คะแนนครับ
อันนี้เหรอคะให้แปดค่ะ
เต็มร้อยเอาเต็มสิบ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 ร้อย เต็มสิบให้
ให้แปด
โอเค
โอเคชอบดูแมนแมน
อ่าโอ้ย อันนี้อันนี้เขาเรียก
อันนี้ดูขี้อายดูประมาท
ขี้ขี้อายประมาณแต่ว่าแต่ว่ามีมีคนเล่าว่ามือถือสามเครื่อง
จริงเหรอ
ฉะนั้นเมย์ต้องเมย์ต้องเปิดใจคุยคือก่อนเราจะคบใครเราต้องคุย
อันนี้รู้เลยกลัวเมียแน่นอน
อ่ะ
ใช่
three
พูดเหมือนตาเห็นนะ
three two one สารัตอยู่เย็นอย่าให้เสียชื่อเมืองทอง action
ก่อนได้ป่ะ
ไม่ไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่ฮะสถานการณ์อ่าเมย์ทักเขาหน่อยก็ได้
มีคนบอกว่าเหมือนเกาหลีอะค่ะเราชอบเกาหลีไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอคะ แต่เราถ้าเกิดว่าเมย์ชอบเพราะว่าดูเป็นเหมือนแบบศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ยโอเคไหมคะ
ยินดีครับ
ยินดีเหรอคะถ้างั้นเต้นเกาหลีให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวไว้ไปดูกันสองคน
เออ
พี่เมย์ว่างไหมครับ
หนูว่างค่ะพรุ่งนี้ก็ว่างค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูหนังกัน
ที่ไหนอะไรไม่ได้นับเวลาเลย
แล้วถ้าเกิดเออหมดเวลา
หมดเวลา อ้าว โอเคฮะคุณเมย์
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
เต็มสิบให้แปดเท่ากันละกันอันนี้เสียตรงบุคลิกดูแบบเมย์จะชอบคนแบบบุคลิกหนึ่งมากกว่า
ผมว่าเดี๋ยวผมว่าเราเราคุยกับคนที่มีข่าวกับผู้หญิงที่ชอบแคปเคิร์ฟหน้าจอดีกว่า
เอ้าเป็นคนแคปเหรอ
เปล่าครับ
อ่าเป็นการเป็นการรับบทสนทนาโอ้โหนี่คนระดับ ดารามาทักอ่ะเกิดฤทธิ์เวลาพร้อมหนึ่งนาทีนะครับ สามสองหนึ่ง action เชิญครับ
ถ้าเกิดว่าไม่อยาก FaceTime กับน้องบ้างได้ไหมคะ
ก่อน FaceTime ขอเบอร์ก่อนดีกว่า
แล้วถ้าเกิดว่า FaceTime กับเมย์แล้วเลิก Face กับคนอื่นได้ไหมอะคะ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้
ไม่มีแล้วเหรอคะ จริงเหรอคะ ทำไมอะเขาไปไหนแล้วอะคะ
เขาเป็นเพื่อนผม
สมมติพรุ่งนี้จะตายอ่ะพรุ่งนี้จะตายเจอผู้หญิงที่ชอบที่สุดคุณจะบอกกับเขาว่า
อยากชวนไปกินข้าว
อ๋อเหรอคะ อาหารประเภทไหนคะ เออ
หมดเวลา
อันนี้ท่าดีทีเหลวอะ
เปิดมาดีนะ
สอบตกอะ
เปิดมาแรงคะแนนเป็นยังไงครับเกิกฤทธิ์เนี่ยเป็นไง
เต็มสิบครับเต็มสิบ
ให้สี่ค่ะ
สองครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะเขาใส่เบอร์สี่
เดี๋ยวดี
เป็นเป็นคำชมโอ้เขาจำเบอร์เสื้อคุณ
อ๋อเบอร์สี่
ครับ
ใช
ได้นะเนี่ย
ครับเชียร์ชานะ
่
เจ๊คนนี้
ครับ
เอาละฮะเราเห็นกวินบินได้นะฮะวันนี้จะมาดูกวินพูดได้คุณผู้ชมครับในเวลาหนึ่งนาที action
ผมบอกว่า
มองหน้าก็ได้
ตกลงมี
ขอแค่สิบวิพอครับ
โอ้สิบวิพอ
อยากให้พี่เมย์จ้องหน้าผมครับ
ค่ะ
จ้องที่ตา
ค่ะ
ครับแล้วก็แค่สิบวิครับ
อือหือ
ผมว่าพี่เมย์คงจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกข้างในใจผม
จ้องแล้วค่ะ
อ่าจ้องแล้วสมมติเขาไม่มี reaction อ่ะคุณจะไปต่อยังไงฮะ
ตาชั้นเดียวนะคะ
เออ
ครับ
แต่ก็มีเสน่ห์ค่ะชอบค่ะ
เวลาไม่หมดครับตอง
แต่คิดอีกทีนะคะ
ก็ดีครับผมว่าจะได้มีมีโอกาสได้คุยกันอีกครั้ง
อืม
ลองจับใจผมครับ
ยังไงแต่แต่คนอื่นนะ
ตอนนี้ถ้ามันถ้ามันเต้นออกมาได้ก็คือแบบปึ่งปึ่งอย่างนี้นะ ถ้ารู้สึกชอบ
หมดเวลาแล้วค่ะ
อ้าวโหเห็นไหมเวลาทุกวิมีค่า
ไม่แล้ว ความจริงแล้วผมขอแค่สิบวินาทีเท่านั้นพอแล้วครับ
เป็นไงหมากนี้ไปเออผมอ่ะอันนี้อันนี้คืออย่างน้อยครีเอทีฟ
เออ เออคนนี้ คนนี้ชอบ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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ไม่ต้องจับจริงๆ
เอ้
ผมเต้นแรงจริง
ย
เอ้
เต้นแรงจริงครับ
คือแข่งทั้งตัวเลยค่ะ <laughs> ชอบเลยชอบเลย จะให้สิบเต็มก็น่าเกลียดเนาะ เอาเก้าไปก่อน
คืออันนี้เนี่ย
ผมผมน่าจะหนึ่งนะ
คือบางครั้งเนี่ยเขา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 เหนือชั้นนะขอแค่สิบวิ
อ่ะเอาเว้ย
สมมติ
ครั้งแรกเอา
สถานการณ์คือคุณเจอเขาแล้วคุณรู้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
ว่าเขาชม ไอ จี คุณและผู้หญิงทั่วไปเขาจะไม่หาผู้ชายอยู่แล้วคุณต้องเป็นคนเปิดเกม
อืมอืม
นี่คือโอกาสที่ผมว่าดีมาก
ครับเป็นโอกาสที่ดีครับ
ผมตื่นเต้นกับคุณด้วยสามสอง เมย์ห้ามพูดกับเขานะครับ
โอเค
เขาต้องเป็นคนเปิดฉากอย่างเดียวนะครับหลังจากเห็น ไอ จี ว่าเขาชอบเมสซี่เจ
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีซูเปอร์สตาร์เมืองไทยมาชอบครับผมมันก็แค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง ก็ ดีใจครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะพี่เขาให้จีบเขาให้จีบนะไม่ได้
เอาเวลาแล้วคุณคุณไม่เปิดโอกาสเขาพูดอะไรเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำหนังสือขอบคุณไหม
เดี๋ยว ของผมเวลาไม่ต้องจับ
แต่เวลาเอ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 าไปเรื่อยๆโอเค
แล้วถ้าเกิดใครอยากชิมของอร่อยแบบพวกเราในวันนั้นก็สามารถจัดไปได้ที่ The Ocean by Louis Lehman เจ้าของคำคมถ้าไม่ได้กินของอร่อยแล้วจะมีชีวิตไปทำอะไรวะ เบอร์ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี Facebook ไอ จี จัดไปนะฮะ แล้วใครจะไปเชื่อหลังจากโชว์โชว์นั้น ข้าวมื้อนั้น two become one
แต่จริงๆผมก็อยากจะบอกว่าผมก็ปลื้มพี่เหมือนกันครับ
ครับ อ่า
แล้วผมก็เป็น
ปลื้มอะไรพี่คะ
ปลื้มในตัวพี่ไงครับที่พี่เป็นคนตรงๆครับ
รู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนตรงๆคะ
ก็รู้ครับที่พี่คุยอยู่เมื่อกี้ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เป็นคนตรงๆถ้ามีโอกาสได้ไปทานข้าวพี่ก็ ยินดีครับผม
เจ๊เอาเบอร์โทรศัพท์ไปคุยไหมหน้าขนาดเนี้ย
อ่าคุณเมย์ต้องตอบอะไรเขาหน่อยให้เขาแก้ปัญหาดูอ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามีเป็นแฟนกันมันจะไม่เสียแบบ เวลา ทำงานอะไรอย่างงี้ไม่เสียเหรอคะ
ความจริงมันก็ต้องแบ่งเวลาให้กับคนที่เรารู้สึกดีครับ
แบ่งได้เหรอคะ
ก็ผมซ้อมบอลมาสี่โมงเลิกหกโมงครับ
โอ้ชอบชอบชอบอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้โอเค
ครับ อ่า
อย่าลืมให้คะแนนครับ
โอ้โห
ทวงทวงครับทวง
โอ้ก็ให้เท่ากันให้เก้า
ให้เก้า
ให้เก้าเล
โอ้โ
ก็ดีอ่ะ
ย
ห
เออให้เก้าเลย
สำหรับนักกีฬาไทยนี่ถือว่านะเขาเป็นต่อเรื่องของความดังและความศรัทธาที่แฟนบอลมีให้เขาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ก็ก็วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชอบทุกคนเลย
สิ่งที่ผมประทับใจทั้งคู่ของคุณแนทบอลและเมเจก็คือแม้จะแยกทางกันแต่ก็จากกันอย่างสง่างามอย่าไปฝังใจว่าเราเลิกกันเพราะอะไรแต่จงจำไว้ว่าสิ่งดีๆที่เราได้ทำร่วมกัน ดีกว่าไหม จริงๆนี่พวกเราในวงการกีฬาบันเทิงในความรักเป็นเรื่องโคตรยากเพราะอะไร นี่คือโชว์ที่คนพูดถึงซึ้งใจ ที่สุด บทเรียนรักของเมเจและแบ็คแฮมใครอยากชมท้ายโชว์นี้ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ส่วนข่าวใหญ่ครับโอ้โหความรักแต้วกับต้นสิบสี่ปีที่เพิ่งจบไปมันเกิดอะไรและ ครั้งแรกที่ผมจะออกมาพูดในสิ่งที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเกี่ยวกับความรัก และใครก็ตามมีปัญหาหัวใจพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมใจเย็นๆครับเรามา YouTube Live กัน